สถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่ง เขื่อนลำนางรอง เขื่อนลำนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ในเขตหมู่บ้านโนนดินแดง ห่างจากอนุสาวรีย์สู้ หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากหมู่บ้าน หนึ่ง กิโลเมตร ลักษณะเขื่อนดิน ฐานคอนกรีต มีถนนลาดยางบนสันเขื่อนเชื่อมต่อไปยังหมู่บ้านต่างๆ ที่สันเขื่อนมีหินลอยหรือหินภูเขาไฟอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นหินก้อนแล้วก็หินแผ่น สีสันแบ่งกันเป็นชั้นๆสวยงาม แต่ปัจจุบันนี้ซึ่งได้นำมาออกมากองไว้กันน้ำซัดที่สันเขื่อน และใกล้ๆกับเขื่อนลำนางรองนั้นมีเขื่อนคลองมะนาวที่มีขนาดเล็กกว่า แต่ความสวยงามสงบเงียบ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พักผ่อนของชาวบุรีรัมย์อีกที่หนึ่งค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่สอง ปราสาทหนองหงส์ ปราสาทหนองหงส์ตั้งอยู่ในเขตหมู่บ้านโนนดินแดง หมู่ที่ เก้า ตำบลโนนดินแดง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นปราสาทเขมรก่ออิฐ ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงอันเดียว มีลักษณะเป็นปางสามองค์ เป็นเทวาลัยของฮินดู ซึ่งก่อเป็นกำแพงศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมล้อมรอบรูปปาง ซึ่งคาดว่าทำในสมัยพระเจ้าวรมันที่เจ็ด ส่วนใหญ่โบราณสถานแห่งนี้เป็นประติมากรรมและชิ้นส่วนหินทราย ประดับตัวปราสาทจำพวกนาคปลักปั่นแถลง และทำให้มองเห็นร่องรอยแผนผังของสิ่งก่อสร้างภายในกำแพงแก้วชัดเจนขึ้น สถานที่ท่องเที่ยวที่สาม อนุสาวรีย์เราสู้ วีรกรรมเราสู้ชาวบ้านโนนดินแดง อนุสาวรีย์เราสู้สดุดีวีรกรรมผู้กล้าชาวบุรีรัมย์ตั้งอยู่ริมทางหลวงสายตาพระยาละหานทราย ที่บ้านโนนดินแดง ตำบลโนนดินแดง อำเภอโนนดินแดง จังหวัด ถนนสายละหานทรายตาพระยา เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ก่อสร้างในห้วงเวลาของการสู้รบระหว่างเจ้าหน้าที่บ้านเมือง กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ การต่อต้านผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เป็นไปอย่างรุนแรง แต่ด้วยความกล้าหาญของชาวบุรีรัมย์ที่ผนึกกำลังกับตำรวจทหาร ยอมเสียสละกว่าร้อยนาย เส้นทางนี้จึงสร้างสำเร็จได้ และคือที่มาของอนุสาวรีย์เราสู้วีรกรรมผู้กล้าหาญชาวบ้านโนนดินแดง
All those fairy tales are full of it. One more stupid love song I'll be singing. You turned your back on tomorrow, 'cause you forgot yesterday. I gave you my love to borrow, but you just gave it away. You can't expect me to be fine, I don't expect you to care. I I've said it before, but all of our bridges burned down. I wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of it. One more stupid love song, I'll be sick. I'm at a payphone trying to call.